นะทำให้มันได้อย่างนี้นะ
ไม่ถอดรองเท้าครับ
สบายเลย
ถอดรองเท้าขับค่อยๆแตะเลยนะ
เอ้ยรุ่นเนี่ยพอหน้าซ้ายอะครับเวลาเลี้ยวมันติดรถคันใช่ไหมถ้าเกิดรถโหลดอะ
มันไปตั้งศูนย์เอาดิ
ต้องไปตั้งศูนย์ช่วยอีกทีใช่ไหมครับ
ต้องไปตั้งศูนย์เอา
ก็เลยไม่ได้ทำอะไร โอ้โห เบาๆ ตรงเลยนะครับ
ตรงไปเลยยาวไปเลยเคยขับ120เอาไปสัก160ก็ได้ สวัสดีครับเสี่ยต้อ เสี่ยฟิล์มเสี่ยชลาวุฒิ วันนี้เป็น Fortuner แชมป์ใช่ไหม
ครับแชมป์ครับ
แชมป์Fortuner แชมป์ เดิมใส่พาโดว่าโอเคแล้วอะ
ว่าอยู่แล้ว
<laughs> จาก ส่งมาเลยจี้เลยเดี๋ยวไปเบรก
เดิมนะเหมือนเดิมนะ
สะพานนั่นแหละ ขาลงนะ
ขาลงทีนะ
เอา เบรกครับ นะ
สุดยอดครับ
เป็นไง
อยู่เลยครับไม่มีไหน
ไม่ไหลเลยนะ แต่เบากว่าเดิมด้วยวะ
แต่เบากว่าเดิมครับติดเร็วมาก
ถามเป็นตอบ
ตอบเลยครับคุ้มครับ ชุดเดิมก็ดีแล้วชุดนี้ดีกว่าอีก
ชุดเดิมก็ดีแล้วชุดนี้ดีอีก ชุดเดิมก็พาโดข้างหลังอย่างเดียว
ใช่ครับ
ของข้างหน้าเดิมนี่มาเจออย่างนี้ตัดสินใจหลายวันพอได้แล้วนี่โอ้รู้อย่างนี้ไม่คิดนานอย่างนี้
ข้างหน้า รู้อย่างนี้ไม่คิดนานนะครับ
<laughs> ลองเบรก นะ
ใช่สวย
ทีนี้กล้ามุดเลยนะ
กล้ามุดมันกว่าเดิมนะครับตอนนี้
<laughs> อันนี้เดี๋ยวเราลองหาที่กลับรถแล้ว
ครับ
สวัสดีครับครอบครัวต้นอิ่ม
หน้าเซเว่นนะป๋า
ครับตรงนี้ก็ได้นี่ก็ได้ไอ้ชั้นๆเนี่ยเข้าไปก็ได้
เซเว่นนะ
หน้าเซเว่นก็ได้ สวัสดีครับเสี่ยธนิตสวัสดีเสี่ยต้อ ครอบครัวอิ่มสุขอิ่มอุ่น สวัสดีครับเดี๋ยววันจันทร์ผมจะขออนุญาตแท็กไปนะครับจะโชว์รถสีขาวเบรกสีเขียว <laughs> สวัสดีครับเสี่ยอนุวัฒน์เสี่ยธนพล เสี่ยยุทธ เสี่ยเอกชัยเสี่ยวัฒนศักดิ์เสี่ยกิติศักดิ์ เสี่ยกนิ กา เสียอ้วน เสียจิรวัฒน์ครับวันนี้เป็นFortuner หน้าแชมป์ เดิมใส่พาโดข้างหลังไปอย่างเดียว วันนี้มาเติมเต็มเป็น Z18 จาน380จาน OS ผ้าเบรกเป็น Nexter Pro มันต้องโตของมันต้องโต
ของมันต้องมีครับ
<laughs> ของต้องมีพอมีแล้วจะรู้เลยว่าโอ้เนี่ยรอบแรกนี่
รู้สึกตั้งนาน
รู้อย่างนี้ตั้งนานแล้วลองเบรกครับ นู่นนะ ขาลงเลยก็ได้ เดี๋ยวสะพานหน้าก็ได้เดี๋ยวรอถ้าลอยเข้าไปหมดก่อนเดี๋ยวเราเล่นร้อยกว่าเลย
อ๋อครับนะครับ อ๋อ
ร้อย ไปปลายดีไหมไม่ต้องหรอกเอาน้อยไปหน่อยเอาน้อยหน่อยก็พอ สวัสดีครับเสีย อภิ นันท์เสีย
นะครับ
ป๊อปปี้ครับส่งเลยครับเบรกขาลงนะ
ครับ
เอาขาลงขาขึ้นช่างเขา เบรกครับ โอ้โห
โอ้
ใหม่มันไหลลง
อยู่ 104โอ้โห ไม่มีซ้ายขวาเลยครับ
ครับสวัสดีครับเสีย
ตรงเลยครับ
มิตร ก็เป็นไงพวงมาลัยไม่แกว่งเลยใช่ไหม
ไม่แกว่งนะครับตอนแรกกลัวเหมือนกันครับเบรกโตใช่ครับ
โอ้โห กลัวเหมือนกัน แต่
แต่พอมาได้ลองแล้วไม่กลัวแล้วครับ
มันต้องสมดุลนะไม่ใช่โต
100%
โตอย่างเดียวอย่าไปบางคนก็ถามผมว่าอะไรนะ
ใช่ครับ กลัวจะแกว่งนะครับช่วงที่จะตัดสินใจมาทำอะครับแต่พอเจออย่างนี้แล้วรับรองครับ 100% นะครับ นิ่ง
นิ่งเลยนะ
เป๊ะมือเดียวก็เบรกอยู่ครับ
มือเดียวก็ได้นะ นี่ถ้าพูดถึงว่า
ดีกว่าเดิมครับเยอะครับ
นี่ถ้าถอดรองเท้าขับเหมือนกับบางคนอย่างเงี้ยเขาเอานิ้วเท้าแตะนี่ คิดว่าอยู่ไหม
อยู่ครับเหยียบครึ่งเดียวของรอบที่เป็นพาโดครับ
เป็นพาโดนะ พาโดว่าตอนใส่ไป
พาโดก็ดีแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดมา
ใหม่นี่ก็รู้สึกได้แล้วเนี่ย
รู้สึกว่าดีมากแล้วครับแต่พอเจออันนี้ดีกว่า
แต่ มันยิ่งดีเข้าไปอีก
คุ้มครับคุ้ม ไม่เสียใจครับที่มาหาทิดอ๊อดครับ
สวัสดีครับเสี่ยเปิดครับผม สวัสดีครับเสี่ยอยากรู้จัก เสี่ยธวัชชัย
มากไม่ต้องลอง
เดี๋ยวดู ตอนท้ายฮะเดี๋ยวให้ดูว่ารถ เป็นยังไงนี่เกรดเยอะเลยเนี่ยให้เมียช่วยดูป่ะเนี่ย <laughs> ผมไว้ฝั่งนี้
และเอาสวยนะครับ
เอาสวย
สุดๆครับสุด
สวัสดีครับเสี่ยนิพนธ์ เสี่ยธนชัย เสี่ยชัยวัฒน์สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ ทั้งที่เอ่ยนามก็ดีไม่เอ่ยนามก็ดีขอบพระคุณครับมาแล้วขอไลค์ผมนิดนึง กดแชร์ให้ผมหน่อยคนก็จะได้รู้จักผมครับ <coughs> ได้รู้จักร้านเล็กๆชื่อยังจริงใจเลยครับ <laughs> สวัสดีครับเสี่ย มดเอ็กเสี่ยมดเอ็ก เสี่ยชัยวัฒน์สวัสดีครับเดี๋ยวดูตอนจบนะฮะใครมา เมื่อกี้ มา เข้ามาเพิ่งเข้ามาไม่นานก็เดี๋ยวดูย้อนเอา วันนี้เป็น 18Z คาเยน 18Z จาน OS ผ้าเบรกเนคเตอร์โป สายถักมีอยู่แล้ว
ๆครับ
สายถักมีอยู่แล้วก็คือเป็นใส่ไปเมื่อครั้งใส่เป็นพาโดไป
ขยับจากพาโดมาครับ
ของเดิมใส่พาโดข้างหลังอย่างเดียว
ใช่ครับอันนั้นก็โอเคแล้วนะครับ
รอบแรกก็ ดีไม่ดีเอาไม่เอาใช่ไม่ใช่ตั้งแต่แรกแล้ว
<laughs> แต่พอ
<laughs> พอรอบสองก็
มาได้ใส่จริงๆครับ เยี่ยมเลยครับของดีจริงๆอะครับตรงนี้
นั่นแหละ ทีนี้ถ้าคันใหม่นี่
คันใหม่ก็ต้องใส่แล้วอะครับตรงนั้น <laughs> ชุดใหญ่นะครับ
ใหญ่เลยแล้ว
ไม่ต้องพิสูจน์แล้วครับดีจริงๆนะครับ
ไม่ต้องพิสูจน์แล้ว เดี๋ยวรอดูครับสวัสดีครับสวัสดีครับเสี่ย
จอดนอกเลยนะป่านะ
ข้างนอกก็ได้ครับ
แถวนี้ว่างปะ
สวัสดี จอดหน้าบ้านเลยไม่เป็นไรเนี่ยต่อท้ายคันนี้
อ๋อแถวนี้นะครับ
สวัสดีครับเสี่ยสุรชาติเสี่ย สัญชัย เสี่ย ผักพง เสี่ยทวัฒน์ เสี่ยเอ็มเดินหน้าไปเลยนั่นน่ะขวางรูเลย
อ๋อปิกอัพจะไม่ออกนะครับ
ไม่ออกไม่ออกเดี๋ยวรอเข้าแค่นี้แหละ เสี่ยออยเสี่ย ที
สวย
ครับเดี๋ยวดูฮะรถสวยแค่ไหนเป็นไง
โอ้เบรกมือแน่นมาก เบรกมือแน่นมากครับ
ไอ้บทสรุปแล้วเป็นไงบอกเพื่อนเพื่อนไหม
อ๋อก็อยากแนะนำอะครับถ้าเกิดอยากขยับจากพาโดมาก็ขยับชุดนี้เลยอะครับคุ้มครับ
หรือใครจะเล่นพาโดถ้าคิดว่า
ถ้าเราคิดจะเล่นพาโดอย่างเดียวตัดสินใจชุดนี้ไปเลย
ก็ถ้า
รอบแรกไปเลยก็คุ้มนะครับเพื่อชีวิตครับ
ยิ่งคุ้ม
ยิ่งคุ้มครับเพื่อชีวิต
แต่ถ้าเอาแบบบ้านๆก็พาโดก็เหลือเฟือ
ครับแต่ถ้าเกิดอยากขยับจากดำอ่ะถ้าเกิดคิดว่ามีงบอะครับมาชุดนี้เลยครับ
ครับผม
ตรงนั้นครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับเสี่ย สวัสดีครับเสี่ยนันทวัฒน์ ล้อ18จาน380มันหายขออภัยสัญญาณไม่ค่อยดี สัญญาณไม่ค่อยดีเลยวันนี้ สวัสดีครับเสี่ยปิยมิตร ชุดปั๊มหน้าใส่ดีแม็กได้ครับชุดนี้เลย 72,000 จัดให้ครบไม่ต้องห่วง 72,000 จัดให้ครบเลยอันนี้ข้างหลัง
มากเลยครับ
นี่นะฮะชุดนี้เลย หรืออยากได้ชุดไหนก็แวะเข้ามาคุยกันก็ได้ ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชม ต้องแต่งฮะรถมีแล้วต้องแต่งถ้าไม่แต่งแล้วเดี๋ยวมันจะเบื่อง่ายไปเปลี่ยนคันใหม่หนักกว่าอีก ขอบพระคุณครับทุกท่านที่รับชมไว้พบกันไลฟ์ต่อไปครับ